มาครับ หลังจากที่ทำคลิป การเก็บเหรียญฟรี นะครับ คอยฟรี 5 เหรียญไว้ นานแล้ว และบอกว่า จะทำแบบขั้นตอนการกดเคลม ทีละเหรียญทีละเหรียญให้ดู ก็ไม่ได้ทำเลยมาตั้งนานแล้ว นี่ฮะมีอยู่ 5 เหรียญ เดี๋ยวจะ เคลมทีละเหรียญให้ดูนะครับ ทีนี้หน้าจอมันก็จะขึ้น บางทีกดไปมันก็จะ ไปหาโฆษณาไปอะไรมั่งนะครับ แล้วก็ กลับมาหน้านี้ให้ได้ อย่างตัวนี้ Bitcoin Cash นะครับ เรามาหน้านี้ให้ได้ อย่างหน้านี้ของผม จะทำแบบละเอียดเราก็จะเห็นปัญหาระหว่างการทำตลอด ทุกหน้าจอเลยนะครับ อย่างตอนนี้หน้าจอผมมันล็อกเอาท์ออก ผมก็จะเข้าไปใหม่ เคลมนะฮะ ฟอร์มตัวนี้ สีเขียว เข้าไป ก็จะมีหน้าจอโฆษณาขึ้นมาแล้วก็ปิดไปนะครับ เพราะบางทีเราไปเผลอกดมันก็จะดีดไปหน้าอื่นนะครับ หลายๆคนบอกว่ามันเล่นมันเก็บยากว่ามันเป็นตัวปัญหาก็คือพวก โฆษณาเยอะเนี่ยแหละครับ แตะไปก็โดนก็เด้งไปหน้าอื่น นี่ผมทำผ่านโทรศัพท์นะครับ เห็นไหมดีดไปหน้าจอนี้อีกแล้ว จะปิด ทำไมไม่ยอมให้ปิด มันจะทำให้เรา ถ้าหน้าคอมหรือว่า เล่นในโทรศัพท์ในแนวตั้งก็จะง่ายกว่านี้ อันนี้แนวนอนนะครับ เพื่อให้เต็มหน้าจอดูง่ายผ่าน YouTube เลื่อนลงมาเจอคำว่า Claim Now นะครับ ก็กดเลย อันนี้ไม่ไปนะครับ ถ้ามันเด้งกลับมาหน้าเดิมแปลว่ามันไม่ไป เอาใหม่ เคลมใหม่ ก็จะเกิดหน้าจอขึ้นมา ให้เราใส่ I'm not a robot ทำเครื่องหมายให้มันเกิดเครื่องหมายถูกเข้าไป บางคนก็ไม่ง่ายอย่างนี้ ก็จะขึ้นไปเป็น ช่องแสดงภาพให้เราติ๊ก ให้ตรงกับ คำที่เขาให้มา ภาพ ติ๊กภาพที่เขาบังคับมา เช่นเขาบอกว่ารถ เราก็ติ๊กภาพรถ นะครับ ก่อนจะกดไอ้ตัว I am not robot ได้ แต่ของผมมันทำบ่อยแล้ว มันไม่มีปัญหาตรงนั้น ก็กดเคลมเลย นะฮะ ก็จะขึ้นมา กดมาไปแล้วครับ ก็จะไปเก็บอยู่ในกระเป๋าในตัวรวมเขาใน 5 เหรียญนะครับ นะฮะ5 นาทีจะเก็บได้ครั้งหนึ่ง ผมจะทำเป็นในแนวตั้ง ผมจะค้างหน้าจอนี้ไว้ 5 นาที เพื่อให้เกิด การเคลมได้อีกครั้งหนึ่ง มาดูว่า จะยังไง refresh หน่อยหนึ่ง ตอนนี้ วันที่ 20 วันจันทร์ที่ 20 เมษายน 2562 เวลา 10:10 น.นะฮะ balance ไว้ใน CoinPot ก็จะมีประมาณนี้ที่ผมเก็บมา เดี๋ยวช่วงรอเวลา 5 นาที ผมจะพาไปดู CoinPot ผมจะชอบเข้าจากตรง Litecoin หน้าจอ Litecoin มันเข้าสะดวกดี สีมันชัดตาดี 3 ขีดขวามือแตะเข้าไปฮะ อ้าว อันนี้มันกลายเป็น refresh ไป แตะเข้าไป แล้วก็ไปตรงที่ตัวเลขเหรียญนะฮะ นี่ครับ ก็จะมายัง CoinPot อ้าว หน้าจอไวจริงแตะหน่อยนึงไปแล้ว อย่าบอกนะว่าค้าง เอาใหม่ เอาใหม่ น่าจะค้างจริงๆ มันดีดเป็นหน้าโฆษณา ปัญหาระหว่างการเคลมก็อย่างเงี้ย บางคนก็เลยบอกว่าเล่นยาก หน้าไหนมันขึ้นมาไม่ใช่ต้องการแล้วก็เขี่ย เอาใหม่ Go to CoinPot กดเลยก็จะไปฮะ อันนี้ฮะที่รวมเหรียญต่างๆของเรา 5 เหรียญจะอยู่ตรงนี้ นะ ที่เรา กดเคลมมาก็จะมารวมกันตรงนี้ รอให้เรา จะทำการ ถอนหรือว่า แปลงเหรียญจากเหรียญหนึ่งไปสู่เหรียญหนึ่ง ตรงนี้คือหน้าที่เราจะใช้ทำการถอนนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะกลับไป เคลมได้ยังหน้าเมื่อกี้ที่เราได้ ยังไม่ถึง 5 นาทียังไม่น่าจะได้ refresh ดูหน่อย ถ้าเคลมได้ตัวเขียวด้านล่าง ที่พิมพ์ว่า please wait ตรงนี้ก็จะเป็น claim now เดี๋ยวผมจะไปเคลมเหรียญอื่นรอ เหรียญอื่นก็ทำเหมือนกันนะฮะ ขึ้นจำนวนแล้วก็เคลม เคลมได้ทุก 5 นาที ถ้าเราว่าง ถ้าเราไม่ว่าง เราก็เคลมวันละครั้ง หรือวางโทรศัพท์ไปทำอย่างอื่น ว่างก็กลับมาเคลม นะ บางคนก็บอกว่าได้น้อยนะครับ แต่คนเล่นเหรียญดิจิตอลก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า ถ้าเราเก็บช่วงมันน้อย ถ้ามันดีดขึ้นไปตอนราคาแพงนะ มันก็โอเค เราเล่น ว่างๆ เก็บสะสมว่างๆ เพิ่มความรู้ เหมือนออมเงินนะครับ อีกทางหนึ่ง ผมก็ออมจากฟรีแล้วก็เอาไปลงทุนเทรดใน บิทคับ นะ เล่น ทุกเหรียญก็เคลมในรูปแบบเหมือนกันนะครับ หน้าจอมดีดออกแล้วก็กดกลับมา จะเจอปัญหานี้ ที่คนบอกว่าเล่นยาก ในเว็บ Moon ตัวนี้จ่ายมาหลายปีแล้วนะครับ กลับไปตัวแรกที่เรารอ 5 นาทีฮะ ได้ละ 5 นาที แล้วก็เคลมได้อีกรอบหนึ่ง ประมาณนี้ไม่ยาก นะครับสำหรับการเคลมตามคลิปนี้ก็น่าจะเข้าใจ นะครับ ปัญหาและวิธีการต่างๆ ที่อาจจะเจอระหว่างทางนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะทำการถอนให้ดู การ แลกเปลี่ยนเหรียญการ convert เหรียญใน CoinPort แล้วก็การถอน นะครับ ไม่ตัดต่อนะครับ ทำให้ดูจากหน้าจอโทรศัพท์เลย จะได้เห็นทุกขั้นตอน และปัญหา แล้วก็ขี้เกียจด้วยคนทำ <laughs> ดูกันง่ายๆสดๆแบบนี้เลยครับ